อุ้ย ตกใจ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรา จะมารีวิวตะเกียง ไซส์มินิ 150 แรงเทียนนะครับ เป็นของ ยี่ห้อนี้เลย K2 แถมสติกเกอร์มาให้ด้วย K2 มีตัวนี้ด้วยนะครับ บางใหญ่ Outdoor บังเอิญอยู่บางใหญ่ด้วยนะครับ สติกเกอร์ไว้ก่อนนะ มาดูตัวกล่องนะครับ เป็นกล่อง ไม้สนนะครับ มีหูหิ้ว กระทัดรัดนะครับ ดูในกล่องมีอะไรบ้าง เปิดพร้อมกัน ชุม นี่ มีอะไรมาให้บ้างดู ตอนนี้ เป็น ตัวใส่แอลกอฮอล์นะครับ เป็นตะเกียง ถามทางร้านเขาบอกว่าใช้น้ำมันเบนซินขาวนะ แต่ว่าต้องใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวล่อ เหมือนกับน้ำมันก๊าซเลย มีกรวยใส่น้ำมันขนาดเล็ก มีบัตร ลำดับ number ของตัวตะเกียง ใช้ส่วนลดได้ไหมครับ อุ้ยหล่นขออภัย ก็ ซองตัวนี้ ข้างในแถมไส้ตะเกียงมาด้วย มีซอง maintenance ข้างในก็จะเป็นพวกประแจ นมหนู นะครับ มีนมหนู นี่ตัวท่ออะไรนะ ไม่แน่ใจนะ มีเข็ม นี่เข็มแยงนมหนู มีตัว เข็มเอาไว้แย่นมหนู มีโอลิง ชุด maintenance ครบนะครับ แก้ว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  maintenance แก้วแก้วเลย ตัวนี้คืออะไรนะ น่าจะอยู่ในเกี่ยวกับท่อเจน ประแจอย่างหนาเลยนะครับ ถือว่าเป็นตะเกียงที่ไม่ใช่แบรนด์ ที่คนเขาเล่นกันแต่ว่าวัสดุดี นะครับวัสดุดีให้กล่องมาข้างล่างของกล่องก็เป็นตัว โฟมนิ่มๆ นะครับเป็นตัวโฟมนิ่มๆอย่างดีเลยนะครับ พระเอกของเราออกมาโชว์ตัวหน่อย มาแล้ว พระเอกของเรามาโชว์ตัวแล้วนะครับ มีวาล์ว ตัว จุกปิดฝั่งนี้เป็นวาล์ว นะครับมี ระดับของความดันนะครับให้ มีตัววาล์วละเอียด สำหรับเปิดปิดระบายลม ออกจากถัง ในนี้เขาบอกว่าวัสดุเป็นทองแดงแล้วมาชุบ นะครับตัวเกี่ยวกับตัวจุดไฟน่าจะเป็นพวกทองเหลือง นะครับตามสเปคนะฮะ ตามสเปค ตามสเปค ลืมบอกยี่ห้อ คิดแคมป์นะครับ K2 ตะเกียง K2 รุ่นครบรอบ9 ปี มีก้านวาล์ว นะครับ ก้านสูบ ก็ ดูดีนะครับหมุนลองดูหมุนหมุนหมุน อ๋อน้ำมัน หนังอย่างดีนะครับ ตัวพลาสติกนี่แข็งดีนะครับ โอเค ใส่เข้าไป ตัวฝาปิดเขาจะมี ตัวล็อกก้านสูบไม่ให้มันเด้งออกนะครับ บิดได้ ล็อกออกนะครับมีตัวกันไม่ให้มันลมมันดันออกมา รุ่นนี้เป็น หัวพ่นไฟด้วยนะครับ เผาท่อเจนแบบหัวพ่นไฟบูดเหมือนตะเกียงตัวใหญ่เลยนะ ดูขนาดมือใหญ่กว่าแขนหน่อยนึง ก็มีวาล์ว นะครับ วาล์วดันน้ำมันขึ้นไป ครับ เรามา ลองกันเลย เติมน้ำมัน เติมน้ำมันเข้าไป ตัวกรวยของเขามีตะแกรงกรองด้วยนะครับ มีจุดครั้งแรกเลยนะ ตะเกียงเล็กไม่เคยจุดตะเกียงเล็ก ตะเกียงเล็กแบบเจ้าพายุ เติมอีกหน่อยหนึ่ง โอเค เขาบอก มันเป็น ตะเกียงทรงน้ำมันก๊าซแต่ ทางร้านเขาบอกว่าให้ใช้ น้ำมันเบนซินขาวแปลกดีนะ แปลกดี บิดเข้าไปจ้ะ ปิดฝาน้ำมัน วาล์วเล็กถ้ายังไม่ปิดปิดด้วย ตัว หมวกของเขานะครับ น่ารัก เดี๋ยวจะลองจุดดูว่าจะลอกไหม เคลือบมาดีหรือเปล่า ตัวคอม้าเห็นบางคนก็รีวิวว่ามันสูงไปมันต่ำไปเดี๋ยวลองจุดดูนะครับ ถ้ามันสูงไประดับมันไม่ได้มันจะเป็นแบบคอแดงๆไม่สมบูรณ์ หลักท่อวนท่อเจน ก็โอเคนะครับงาน มาดี สวยงามเลยแหละ เอาหัวออกก่อนเนาะโอเค ตัวใส่แอลกอฮอล์นะครับผมว่ามันใช้ยากนะ ใส่เข้าไปมันไม่งอ ก็ ขอใช้ของที่มีอยู่ ตัวนี้ ก้านยาวๆนะครับ ใส่เข้าไปได้สะดวกสบายบีบปุ๊ดปุ๊ด นะครับใช้ตัวนี้ เปิดก่อน ผมจะใช้ แอลกอฮอล์นะครับ ใส่เข้าไปในไส้ก่อน ช่วยให้เขา ไหม้เร็วขึ้นหน่อย ชโลมไปหน่อยหนึ่งนะ ชโลมไป ก็ จุดไฟเลยนะครับ เผาไส้จ้า ตอนนี้จะมีควันนะครับ ห้ามสูดดมควันนะครับ ตัวที่เคลือบไส้นะครับตามที่เขาบอกกันนะครับมันจะเป็นสารพวกกัมมันตภาพรังสีนะครับ หลังจากที่เผาไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตรงวาล์วนะครับนี่เป็นแบบเราจะอัดลม แล้วก็เผาท่อเจน พอท่อเจนร้อนเราก็ค่อยๆคลาย นะครับนี่เป็นแบบอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นการแบบเปิดวาล์วลงมาเลยแล้วก็เผา นะครับพอมันร้อนมันจะขึ้นไปแล้วค่อยเติมลมอันนี้คือการแบบเติมลมทีหลัง นะครับมีหลายวิธีนะครับแล้วแต่ถนัดนะครับพี่ๆตามเพจต่างๆนะครับในกลุ่มตะเกียงลองไปดูนะครับแล้วแต่ชอบ นะครับ บางท่านก็บอกว่าหมุนให้นมหนูลงมาก่อนแล้วก็เผาท่อเจนพอน้ำมันมันร้อนมันจะได้เช็คดูได้ว่าตรงไหนมีปัญหาไหมนะครับแบบคลาสสิก หรือจะเป็นแบบเราปิดนมหนูขึ้นมาก่อนอัดลมเข้าไปแล้วก็เผาท่อเจนพอนั้นเริ่มร้อนแล้วเราลองเป่าปล่อยเปิดวาล์วลมนะครับดู แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เราต้องปิดตัววาล์วเล็กๆวาล์วละเอียดตรงนี้ให้แน่นนะครับ แล้วก็จะเอาแบบแรกก่อน พ่นไฟนะ นี่ข้อดีของก้านยาวนะครับมันจะลงไป อย่างนี้ได้ จะพ่นไฟโชว์หน่อย พ่นไฟโชว์หน่อย นะครับ นี่ แอลกอฮอล์ติดไปแล้ว ลมเรามีแล้ว อ้าว พ่นไฟดูหน่อยสิไฟมายัง อุ้ย ตกใจ เนี่ยครับ อลังการแบบนี้นะ นี่เลย เผาหัวกันร้อนแรงแบบนี้เลย ข้อแนะนำคือ ไม่ จุดไฟที่ ในบ้านนะครับ ไม้ติดแล้วติดแล้ว โอ้โห เราค่อยๆปรับนะครับ ให้ท่อเจนมันร้อนนะครับ มันถึงจะ ไอระเหยน้ำมันจะเป็นไอได้ดีนะครับ ตัวเล็ก ติดเร็ว ใส่หัวเข้าไปหน่อย สีนี่อลังการ สีสันนะครับ โอ้โห ใครชอบแนวสีทองทองก็มาได้เลย เมื่อกี้ผม <laughs> พ่นไฟให้ดูแล้วนะ <laughs> ตัวนี้ตัว จานใส่ จานรับแอลกอฮอล์เขาจะอยู่กับเพจติดเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับไม่ได้แยกชิ้นเหมือนกับตะเกียงรุ่นอื่นที่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะ จุด เผาท่อเจนนะครับ หลักการคือเผาจนกว่าแอลกอฮอล์จะหมดแล้วเราค่อยเปิดวาล์ว พอแอลกอฮอล์เราเริ่มหมดนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วเพื่อให้น้ำมันขึ้นมา นี่ เสียงฟูน่ารัก ตามขนาดตัว แก้วใส่แฉ่งหน่อย สีทอง มาแล้วครับ K2 สีทองอร่ามสวยงาม